หรือจะเปิดตัวสาวใหม่ โสดมาก็นานอยู่นะคะสำหรับคุณพ่อลูกสองอย่างปีเตอร์คอปดาเรนดอล แต่พักหลังได้เห็นภาพใน IG ของปีเตอร์ เป็นภาพจับมือใครบางคนอยู่ พร้อมแคปชั่น มีคนบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าเป็นจักรยานคิตตี้นี่สู้ตาย ขี่ปล่อยมือได้เลย อีกภาพนะคะเป็นรูปเงาของผู้หญิงกับผู้ชายจับมือกัน ซึ่งในเงานั้นน่าจะเป็นเงาของปีเตอร์และหญิงสาว ในแคปชั่นเขียนไว้ว่า น่ารักมากครับ ซึ่งเหล่าพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างมาเม้น อยากให้รีบเปิดตัวและลุ้นว่าสาวคนนั้นคือใครกันน้อฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า